ต้องบอกว่าเป็นคู่รักนะคะที่หลายคนอิจฉามา
ม
กเพราะว่า
มาก
าก
คนหนึ่งเป็นนักธุรกิจพันล้านส่วนอีกคนหนึ่งเป็นนางเอกแสนสวยนะคะ
ค่ะ
แต่งงานกันมา
อืม
สาม ปีแล้วแต่ว่าความรักเนี่ยยังหวานชื่นมาก
อืม
ขอต้อนรับคุณทิมพิธาและคุณต่ายชุติมาลิ้มเจริญรัตน์ค่ะ
เย้
โอ้
โอ้ยมันมากคู่นี้
ย หน้าเหมือนกันเลยสวัสดีครับเชิญนั่งเลยเชิญนั่งเลยนี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่รู้ปะ
ตั้งแต่เล่นหนังของเราแล้วก็ผู้ชายมาปุ๊บหายไปเลย
เอ่มเอ่มเพลง
เออตามไอจี
ไปเลย ไป
ไปเลย
กดไลค์ก็คือมันมากตลอดสวีท
เลย
อย่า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 เราเราดูอยู่
หวานตลอด ใจเย็นใจเย็น
ทำไมสวยขึ้นเรื่อยๆเลยอ่ะเออ
พี่ต่ายสวย
โอ้ยสาธุค่ะ
ค่ะ
ดูแลคุณภรรยายังไงครับ
ตามใจเขาเยอะๆครับ
โอ้
พากันไปเที่ยว
อัดไว้แล้ว
ดีนะ
อัดอัดไว้แล้วนะคะทุกคนเป็นพยาน
นี่เราใครๆก็รู้กันดีนะครับคู่รักคู่นี้ตอนที่ประกาศแต่งงานกันและคนที่
ครับ
ค่ะ
เห็นภาพในโซเชียลก็รู้สึกโอ้โห
น่ารัก
หวานแหววกันมากนะครับจนมาถึงวันนี้เนี่ยนะถามนิดนึงว่าคู่รักตอนเอ่อโทษทีการที่ครองชีวิตกันมาเนี่ยเป็นหลายก็กี่ปีแล้วตอนนี้
อืม สาม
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 ปี
ปีสามปี
ปีแล้ว
ค่ะ
นะฮะเราได้มีโอกาสเที่ยวด้วยกันเดินทางด้วยกันเห็นอะไรมากมายนะจำได้ไหมครับสามปีที่ผ่านมาช่วงไหนเป็นช่วงที่เราประทับใจที่สุดคือรู้ว่าประทับใจทุกวันนะนะแต่มีช่วงพีคช่วงไหนไหม
อ่า
ผู้หญิงก่อน
เออ
เอ๊ะ
ช่วงพีคเหรอคะ เดือนแรกที่แต่งงานหรือว่า
ไม่แล้วเขาสองคนนี้หน้าตาคล้ายกันมากเลยนะเขาหน้าคล้ายกันเหมือนเป็นพี่น้องกันได้
เออ
แล้วหน้าแหลมๆ
เลยอ่ะ
ยิ่งถ้าถ้าถ้าไปเที่ยวแล้วเจอฝรั่งนี่เขาจะแยกไม่ค่อยออกก็จะ
เหมือนกันเลยอะ
เออ
ชอบแล้วนามสกุลเดียวกันอีกอะ
เออ
ค่ะ
ก็จะชอบนึกว่าเป็นพี่น้อง
พี่น้อง
ไม่รู้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
กัน
เออหน้าคล้ายกันมาก
ค่ะ แล้วแล้วเราแต่งงานมาสามปีคิดที่จะมีลูกหรือยัง
ถ้า ไม่รู้ว่าเขาจะชอบเปล่านะจะบอกว่าหน้าเหมือนกัน
ชอบไหมพี่ต่าย
ไม่รู้เขาชอบบอกว่าเขาตาเล็กกว่าเรา <laughs> แบบเขากลัวแบบ
แต่ก็เป็นโทนเดียวกันอะเหมือนพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราคิดจะมีลูกหรือยังอะคะ
เออ
วางแพลนหรือยัง
เอ่ออยากแล้วครับก็อยากอยาก
อยากมีลูกแล้วแล้วแล้ว
จริงๆก็
แต่ต้องถามต้องต้องถามคนอุ้มท้องเขายอม
กำหนดไหมคะว่าอยากได้ผู้หญิงผู้ชาย
ไม่แต่จริงๆก็รอรอรอมันรอมาปีครึ่งแล้วค่ะ
พร้อมยังพี่
อ๋อเหรอ
คือเริ่ม
อ๋อยัง
คะ
แล้ว
ใช่ไหมแต่ถามนิดนึงว่า
เออ อะ อะไรนะ
คุณเป็นคู่รักที่ชอบเที่ยวด้วยกันการเที่ยวด้วยกันบ่อยๆอะทำให้เรารักกันมากขึ้นมาครับพี่
แน่นอนนะก็คือมันมันเปลี่ยนบรรยากาศด้วยแล้วก็เอ่อได้
ครับ
เพราะส่วนใหญ่ผมจะเที่ยวแบบค่อนข้างลำบากบ้างสบายบ้างไง
ครับ
ค่ะ
เพราะลำบากบ้างมันก็จะได้โอเคมีทั้งเอ่อสุขทั้งทุกข์แล้วก็ทั้งสบายทั้งลำบากมันก็จะได้
เออ ครับ
ค่ะ
เข้าใจ
จริงๆคือแบบแบบทดสอบไง
นิสัยของตัวเองบ้าง ครับ
เออ
แบบว่า
ว่าจะอยู่ด้วยกันได้ไหมไม่แต่จริงๆนะเขาบอกคนเวลาเป็นแฟนกันหรือคบกันอะเวลาไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันหรือว่าไปเที่ยวไปไปผจญภัยด้วยกันอะจะบอกได้เลยว่าอยู่ด้วยกันได้หรือไม่ได้
อะไรอย่างงี้
อืม
เกี่ยวไหมคะรู้สึกไหม
ก็เกี่ยวหนูเพราะ
เห็นด้วยเห็นด้วย
เกี่ยวเนาะ
เพราะเขาจะพาขึ้นเขาลงห้วยแบบว่า
เออ
ปีนเขาด้วยรองเท้าบูทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหเจ๋งอ่ะ
แล้วเราก็โอเคไหมคะโอ
ตอนแรก
เราก็เราก็โอเคแต่ช่วงแรกๆจะจะเหนื่อยค่ะพอช่วง
เคไหม
ค่ะ
หลังๆเริ่มเริ่มแบบออกกำลังกายเยอะขึ้นเราก็เฮ้ยคราวนี้เดินได้เยอะแล้ว
เอ๊ะสนุกสนุกสนุก
ตอนแรกแบบไม่ไหว
ใส่ท่านี้นี่ใส่รองเท้าส้นสูงปีนขึ้นมาชูปิชูได้สี่ชั่วโมง
ค่ะ เออ
ฮ
ครึ่ง
จริงเห
ะ
ฟิตฟิตอย่างพี่นี่ต้องเจอกันอะผมว่า
รอ
มาชูปีชูขึ้น
โอ้ยพี่ชูอยากไปมากเลยอะ
กับส้นสูง
โอ้ my god
คุณผู้ชมครับให้ดูนี่หน่อยดีครับหนังสือเล่มนี้ความรักคือการตกหลุมรักหลายๆครั้ง
ครับ
My One Month Honeymoon คือหนังสือของเขาทั้งคู่นะครับ
My one month honeymoon oh my god ยังไงคะ
กิฟอ่านหรือยัง
ยังแต่เขาบอกว่าถ้าอ่านเล่มนี้จบคือต้องแต่งงาน
คุณควรจะอ่าน
ต้องอยากแต่งงานแล้วไปฮันนีมูนเลย
โอ้โห
ยังไงคะพูดถึงหนังสือเล่มนี้หน่อยพี่ทีม
ก็เป็นหนังสือแนว romance travel ก็คือมี
ครับ
ค่ะ
ทั้งเรื่องเกี่ยวกับความรักซึ่งไม่ใช่เหมือนความรักหวานอย่างเดียวก็คือความรักมันก็มีทั้งสองมิติทั้งสุขทั้งทุกข์
ค่ะ ค่ะ
ทั้งสบายทั้งลำบากแล้วก็มีทั้งเรื่องของ travel ด้วยก็
ครับ
ค่ะ
คือมีการไปเที่ยวที่ทัสกานีที่อิตาลีตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็จะมีทั้ง
ค่ะ
บรรยากาศการท่องเที่ยวมี
ค่ะ
การลุกไปซักผ้าพร้อมกันวันคริสต์มาสก็
อ๋อ
เออ
ก็มีเพราะฉะนั้นมันก็
น่ารัก
เหมือนกับใช้ชีวิตกันจริงๆอะครับมันก็ไม่ใช่เหมือนกับว่า
ค่ะ
น้ำผึ้งพระจันทร์หวานตลอดเวลาหรืออะไรอย่าง
ค่ะ
เราบอกคุณผู้ชมแล้วนะครับว่าคู่นี้สามารถจะช่วยแนะนำได้ถ้าหากว่าคุณจะไปฮันนีมูน
ค่ะ
คู่รักควรจะต้องไปฮันนีมูนกันที่ไหนยังไงเป็นคำแนะนำนะฮะสามสถานที่ด้วยกันที่แรกที่น่าไปมากเพราะโรแมนติกมากคือ
ค่ะ ค่ะ
เป็นออนเซ็นอิตาลี
ครับ
ค่ะ
คนไทยส่วนใหญ่เวลาจะเที่ยวออนเซ็นก็นึกถึงประเทศญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ค่ะ
เมืองชื่อแบกโนวิกโนนี
ครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นเมืองที่เล็กมากประชากรไม่ถึง ห้าพัน คนแล้วก็
ครับ
ค่ะ
เป็นสถานที่ที่คนสมัยโบราณเวลาที่เขาจะไปเมืองโรมัน
ครับ
ค่ะ
ก็คือชื่อโรมันบาธที่นึกออก
ค่ะ
ก็จะเป็นบ่อน้ำร้อนธรรมชาติของอิตาลีซึ่งก็ในช่วงที่ตอนไปมันคริสต์มาส
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อากาศหนาวๆ สองสาม องศาเจอน้ำร้อนๆกระโดดทันทีเลยก็รู้สึกว่าเป็น
เอ
เออ
ที่
อ
สบาย
ที่ชอบแล้วก็เล็กๆเงียบๆมีความสุข
อ่า
เมืองสวยเนาะ
ค่ะ
อ่ะสถานที่ที่สองที่จะแนะนำนะที่คู่รักควรจะไปเที่ยวหรือไปฮันนีมูนก็คือ
ที่ไหนคะพี่ต่าย
เล่าเลยค่ะทัสคานีทัสคานี
ทัสคานี
ครับ
ค่ะ
ทัสคานีส่วนใหญ่คนเวลาไปก็จะชอบไปตอนฤดูร้อนซึ่งคนเยอะฮะ
ครับ อิตาลีนะครับคุณผู้ชม
ผมไม่ค่อยชอบแต่พอไป หน้าหนาวเนี่ยใบไม้มันก็จะคนละสี
ค่ะ
ครับ
แล้วก็อยู่ในเมือง
ค่ะ สวยจังเลยอ่ะ
ฟลอเรนซ์ซึ่งฟลอเรนซ์ก็มีทั้งที่เที่ยวที่กินแล้วก็
อืม
ค่ะ
มีทั้งเมืองมีทั้งชนบทผสมกัน
ครับ
ก็
เราเช่ารถ Smart คันเล็กๆอ่าแล้วก็ขับไปเรื่อยๆตลอดหนึ่งเดือนนะไม่ได้
ค่ะ
ไม่มีแผน
หนึ่งเดือน
รถรถเนี่ยเหรอ
ไม่มีอะไร
หนึ่งเดือน
เล็กๆเนี่ยเหรอ
เนี่ยเหรอสองคนขับกัน
ได้เดี๋ยวก่อนนะ
กันอะสองคน
พี่เชื่อป่ะโดนตำรวจจับด้วยคันเนี้ย
จริงเหรอทำไมอ่ะ
จับแล้วเขาว่าไงเขาว่าไงเขาบอกว่า
ก็ขับเร็วไป
อ๋อ
ไม่เหมือน
นี่ทีมแต่อย่างนี้แต่รถคันนี้เนี่ยเรื่องกระเป๋าเรื่อง luggage คือยังไงเราเก็บไว้ที่
ไม่แค่นี้ขับเร็วไปอีกเหรอ
โรงแรมครับ
โรงแรมใช่ไหม
ผม
ปัญหาของรถรุ่นนี้คือ
ใช่ต้องพี่ต้องใช้วิธีจองก่อนแล้วพี่จะกลับมาใหม่พี่ก็จองไว้
ครับ อ่า
พี่ก็บอกเขาว่าเนี่ยผมกำลังจะกลับมาเพราะฉะนั้นของก็ไว้นี่ผมก็ไปสองสองคนอย่างนี้
อ่า เออ
แล้วพี่ต่าย
แต่ว่าแต่ว่าทัสคานีเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะ
สนุกไหม
get ว่าถ้าไปหน้าร้อนจะจะสวยกว่าหรือจะ
ก็ก็คือลุยลุยด้วยอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่ใช่คนชอบเหมือนกันแต่คนก็จะเยอะกว่า
ดีกว่า เออไม่เอาไม่เอาไม่เอาสิเราก็จะไป fall หรือ
ก็ ใช่อย่างนั้น
winter
ค่ะ
ใช่ใช่แต่ผม
อ่า
เออ
แต่งงานธันวาก็ต้อง
เออ
ก็ต้องไปธันวาครับผม
ก็ต้อง ไฟ
นะครับก็
เออ
บังคับ
หนาวเย็นเลยตอนนั้น
อาสถานที่ที่สาม
คือ
ที่สามคือซิงเกวเทเร่
ครับ
ค่ะ
เร่
ครับ
เขาว่าซิงเกวแปลว่าห้า ก็จะเป็นเมืองห้าเมืองที่อยู่ริมทะเลซึ่ง
โอ้ยสวย
มีสีสันสวยงามสีชมพูสีส้มสีอะไรแล้วก็ คนน่ารักทุกคนนะนิสัยดีแล้วก็รู้สึกเป็นเป็นมิตรกัน
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ตลอดเวลาแล้วก็จะมีอาหารซีฟู้ดที่
นี่ ครับ
ค่ะ
สด ตลอดเวลาอยู่ที่อยู่ที่เมืองห้าเมืองนี้
สวยมากอ่ะ
ผม
โอ้ยสวย
น่าไป
เรา
ชีวิต
มากอ่ะ
เคยบอก
มีความสุขมาก
เราเคยบอกกับตัวเองว่าเราเบื่ออิตาลีแล้วเราจะไม่ไปแต่พอฟังคู่นี้พูดแล้วผมรู้สึกว่าอยากกลับไปไหม
อาจจะไม่ได้ไปในเมืองเมือง
ไม่ไม่มันจะเป็น
ไม่เมืองที่ทิมพูดถึงไม่ได้ไปเลยยังไม่เคยไป
ชนบทชนบท
ยังไม่เคยไปเลย
โอ
เพราะจริงๆ
เนี่ย
้
เราเจอกันที่เวนิส
ครับ
ตอนที่คุณต่ายถ่ายเรื่องหนังกาลิเลโออยู่
อ๋อ
ค่ะ
ที่ ทีจี
เหรอ
เอช
หมายถึงว่าต่ายไปถ่ายใช่ไหมแล้วคุณก็ไปไปไปทำอะไรพอดีตอนนั้น
ใช่ค่ะ
ไปไปหาครับ <laughs> เรียนหนังสืออยู่ที่อเมริกา
มาดูตัวมาดูตัว
เรียนหนังสืออยู่ที่บอสตันแล้วก็บอสตันกรุงเทพไม่มีไฟตรงก็ต้องแวะยุโรป
ครับ ครับ
แล้วก็เลยแวะ
อย่าแวะอย่าแวะตั้งใจมาดีกว่า
ไอ้สวีทอ่ะ
ใช่แป๊บนึงเลยความรักคือการตกหลุมรักหลายๆครั้ง
ค่ะ
My One Month Honeymoon ก็เลยจะแจก แจกทั้งหมดห้าเล่มเพียงตอบคำถามว่าเมื่อกี้ที่เราคุยกันนะคะคุณทิมเนี่ยแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศอะไรนะคะเพียงพิมพ์ทีเว้นวรรคตามด้วยคำตอบนะคะส่งมาที่สี่ตองหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะคะ
บายให้นิดหนึ่งไม่ใช่สเปน
แน่นอนไม่ใช่สเปน
และไม่ใช่ฝรั่งเศสแต่อยู่ใน
ไม่ใช่ฝรั่งเศส
ใช
ยุโรป่นะฮะ
ใช
และต้องบอกนะคะว่าสามารถหาหนังสือได้แล้วนะคะ
่
ที่ร้านนายอิน แล้วก็ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ ติดตามได้ที่ Facebook Fanpage Spring Books ค่ะ
ฝากอะไรถึงความรักหน่อยได้ไหมคะให้คนที่เขาอยากมีความรักดีๆแบบนี้ทำไงคะสั้นๆจบ
ก็ซื้อหนังสือเล่มนี้แล้วก็ไปเที่ยวด้วยกัน
นี่แน่ จบเลย
เอ อ
ผัวกันคะ
จบเลย
มีลูกไวๆนะพี่มีลูกไวๆครับ
พี่ต่ายผัวกันคะเออ ขอให้มีลูกไวๆขอบคุณ
ขอบคุณที่ตื่นมาคุยกับเรา
ขอบคุณ
นะคะ
นะครับ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
พี่ทีมขอบคุณครับ เอ้าจบแล้วเอ้าคลิปจบแล้ว
เอ้า
เอาจะไม่ได้ดูเลย
ทำไมเร็วทำไมมันสั้นอย่างเงี้ยคลิปอ่ะ
อ้าวหนูยังไม่ได้ดู
ถ้าคุณอยากจะดูคลิปเด็ดๆอีกมากมายของรายการเราสามารถกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ได้เลยครับ
กดเล
ตรงนี้นะคะ
ย